ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้ามุกนะคะ ปีนี้ก็ 60 ปีละ เมื่อก่อนนี้ป้าเป็นคนที่ร่างกายเพลีย เพลียมากเลย แล้วก็มีความดันสูง รู้สึกว่าหน้ามืด แล้วก็ง่วงมาก มีโรคประจำตัวก็คือภูมิแพ้ด้วย ไอจาม ลูกก็เลยแนะนำยา 4MEGA มาค่ะ ไอเราก็ไม่กล้ากินเพราะกลัวจะแพ้ เพราะเคยเห็นคนอื่นแพ้ยามาก ก็เลยตัดสินใจลองดู พอกินเข้าไปรู้สึกว่าอะเดือนแรกก็ดี กินมาได้แล้ว4 เดือนแล้วตอนนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะ จากที่เคยแพ้ เคยไอ เคยจาม แล้วก็ความดันสูงที่เคยเป็นอยู่เนี่ย ลดลง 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 จนเดี๋ยวนี้ร่างกายปกติแล้ว แล้วก็ตื่นก็ตี 4นะคะทำงาน2ที่ กว่าจะกลับถึงบ้านก็3 ทุ่ม รถติดหน่อยก็3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม รู้สึกว่ามันไม่โอเคอะร่างกายพักผ่อนน้อย แต่พอป้าได้มากินยานี้ละ รู้สึกว่ามีแรงมากขึ้น กระปรี้กระเป๋าทำงานได้สู้ๆ ไม่เหนื่อย